สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อง MOD MOM WOW จะมาคุยข่าวเกี่ยวกับเรื่อง US Government Shutdown ในวันที่ 1 ตุลาคม คศ 2025 ซึ่งเป็นวันที่มดอัดคลิปนี้นะคะ พี่น้องหลายท่านส่งคำถามเข้ามาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับรัฐบาลอเมริกาทำไมถึงปิดตัวลง ในคลิปนี้มดจะมาอธิบายให้เข้าใจแบบสั้นง่ายได้ใจความค่ะ เรื่อง Government Shutdown เป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกปีและมันเกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้ว ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ครั้งล่าสุดเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงปี 2018-2019 ช่วงรัฐบาลทรัมป์สมัยแรกนะคะ ซึ่งปิดยาวนานถึง 30 กว่าวันนะคะ หลายคนอาจจะกังวลแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ทะเลาะกันเรื่องงบประมาณแผ่นดินเนี่ยแหละค่ะ สาเหตุหลักๆก็คือพรรคริพับลิกันแล้วก็พรรคเดโมแครตเขาตกลงกันไม่ได้เรื่องงบประมาณแผ่นดิน ประเด็นสำคัญของ government shutdown เนี่ยมันก็คือว่าสภาคองเกรสหรือรัฐบาลกลางไม่สามารถที่จะออกกฎหมายงบประมาณมาได้ทันเวลาที่กำหนดนะคะ วันที่ 1 ตุลาคมเนี่ยปีนี้มันเป็นเริ่มปีงบประมาณของ fiscal year 2026 ไงคะ ดังนั้นเขาจะต้องปิดตัวลงเพราะเขาตกลงกันไม่ได้ หลักๆเนี่ยมันก็คือว่าพรรคริพับลิกันเนี่ยต้องการที่จะต่ออายุงบประมาณโดยใช้งบประมาณเดิม ก็บอกว่าใช้ของเก่าไปก่อนที่เรียกว่า clean bill นะคะ โดยที่ไม่ต้องมาเพิ่มเติม ไม่ต้องเพิ่มเงื่อนไข ไม่ต้องใส่อะไรเข้ามาแล้ว ใช้ตัวเดิมเนี่ยแหละต่อไปนะ แต่พรรคเดโมแครตบอกว่าไม่เอาไม่ได้ ฉันอยากที่จะเพิ่มงบประมาณเพื่อช่วยเหลือประชาชนมากขึ้น โดยเฉพาะอยากจะให้มีเงินหนุนมากขึ้นในส่วนของ Medicare แล้วก็ไม่อยากให้ตัดงบ Medicaid ด้วย และนอกจากนี้ก็อยากจะให้มีการแบบกันงบประมาณเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ให้ถูกยกเลิกภายหลังแบบนี้ค่ะ ผลกระทบที่ตามมาก็คือ เมื่องบประมาณแผ่นดินไม่ผ่าน รัฐบาลก็ไม่มีเงินใช้ทำให้หน่วยงานราชการบางแห่งหลายแห่งปิดตัวลงชั่วคราว และพนักงานก็จะต้องถูกพักงานชั่วคราวที่เขาเรียกเฟอร์โล และพนักงานเจ้าหน้าที่ราชการบางกลุ่มก็อาจจะถูกเสี่ยงให้โดนลาออกนะคะ หรือว่า lay off และเจ้าหน้าที่บางคนบางหน่วยงานก็ยังคงต้องทำงานต่อไปโดยที่ไม่ได้รับเงินเดือนด้วย เพื่อนพี่น้องหลายคนสงสัยว่าเรื่องนี้มันจะมีผลกระทบกับตัวเองอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนหนึ่งที่กำลังยื่นขอวีซ่า มันจะมีผลกระทบกับสถานทูตอเมริกาในไทยหรือไม่ และพี่น้องบางคนที่อาศัยอยู่ในอเมริกากำลังยื่นขอเปลี่ยนวีซ่าหรือขอกรีนการ์ดหรือว่าสอบ citizen ใดๆก็ตาม ถามว่าแล้วหน่วยงาน USCIS นั้นเขาจะยกเลิกการสัมภาษณ์หรือเปล่า เขายังทำงานอยู่หรือไม่ มดขอตอบคำถามนี้แบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือในเรื่องของสถานทูตอเมริกาในไทย เขายังคงเปิดรับสัมภาษณ์วีซ่าท่องเที่ยววีซ่านักเรียนวีซ่าทำงานวีซ่าครอบครัวเขายังคงทำอยู่ ตราบใดที่เขายังไม่ได้มีการส่งอีเมลเลื่อนนัดสัมภาษณ์ของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงเดิมอยู่เนื่องจากว่าทางสถานทูตอเมริกานั้น เขาใช้งบประมาณจากค่าธรรมเนียมในการยื่นวีซ่าของคุณนั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าการ shutdown นี้มันยืดเยื้อนานเป็นเดือนๆ อันนี้ก็จะมีผลกระทบทำให้การออกเอกสารต่างๆเนี่ยมันล่าช้าเนื่องจากว่าเขาจะต้องไปใช้หน่วยงานราชการในเรื่องของ security check หรือ background check ในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการขอวีซ่าปิดตัวลง อันเนี้ยการออกวีซ่าหรือ การให้วีซ่าของคุณเนี่ยมันอาจจะล่าช้าไปเพราะเขาต้องใช้เอกสารหลักฐานแล้วก็จะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ เอกสารต่างๆนั่นเองอะค่ะ ส่วนที่ 2 ก็คือทาง USCIS นะมันขึ้นอยู่กับกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ USCIS ยังคงดำเนินการตามปกตินะคะ ตรวจสอบเอกสารแล้วก็มีส่งจดหมายนัดทำ Biometric Fingerprint แล้วก็ยังนัดสัมภาษณ์ตามปกติเลย เพราะว่าเขาใช้งบประมาณจากค่าธรรมเนียมในการยื่นขอวีซ่าหรือ Green Card ไม่เกี่ยวกับงบประมาณของรัฐบาลกลางนะคะ ดังนั้นใครที่ยื่นแบบฟอร์ม I-485 I-130 หรือ N400 เนี่ยก็ยังคงสบายใจได้นะคะ เขาไม่ได้shutdown ตรงเรื่องนี้ แต่สำหรับคนที่อาจจะไปยื่นขอในเรื่องของ work permit หรือว่า perms อะไรพวกนั้นเกี่ยวกับวีซ่าทำงานก็อาจจะมีความล่าช้าได้ เพราะว่าเขาจะต้องส่งเอกสารตรวจสอบมันต้องประสานงานกับ ในหน่วยราชการหลาย ๆ แห่ง ซึ่งอาจจะมีผลกระทบบ้างเล็กน้อยตรงจุดนี้ค่ะ นอกจากนี้หน่วยงานที่ทำงานตามปกติไม่ได้รับผลกระทบกับการ shutdown นี้ก็ยังมีในหน่วยงานของอย่างตม CBP TSA ที่สนามบิน แล้วก็ ICE ด้วยนะคะ ก็ยังคงตามจับกันอยู่จ้ะ และนอกจากนี้นะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ กระทรวงการต่างประเทศสถานทูตก็ยังคงทำงานตามปกตินะคะ ในบางแผนกนะคะ แต่ในข่าวล่าสุดเนี่ยในสถานทูต Facebook ใช่ไหมคะ US Embassy Bangkok in Thailand เขาออกมาประกาศแค่ว่า เขาปิ เรียกว่าโพสต์ Facebook สาธารณะชั่วคราวเท่านั้นก็คือแค่จะไม่มีโพสต์การเคลื่อนไหวอะไรใน Facebook แต่ว่าทางหลังบ้านเขาก็ยังทำงานกันอยู่นะคะ และนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของการจ่าย Medicare หรือการจ่ายเงิน Social Security ประกันสังคมก็ยังคงทำงานอยู่ และนอกจากนี้ในเรื่องของการจ่ายเงินสวัสดิการต่างๆ เขาก็ยังคงดำเนินการต่อไป แล้วก็ไปรษณีย์ USPS เนี่ยก็ยังคงทำงานต่อไปนะคะ กลุ่มคนที่อาจจะได้รับผลกระทบโดยตรงจาก Government Shutdown เนี่ยก็อาจจะเป็นในกลุ่มคนที่รับสวัสดิการของรัฐโดยตรงอย่างในเรื่องของ Medicaid หรืออาจจะเป็น โปรแกรมแม่และเด็กนะคะที่แบบรับอาหารแบบ WIC WIC นั่นน่ะแล้วก็จะมีในเรื่องของ SNAP นะเพราะว่าเขาใช้งบประมาณของเรียกว่า state รัฐนั้นรวมกับงบประมาณของรัฐบาลกลาง ดังนั้นถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่มีงบไม่มีเงินให้แบบนี้มันก็จะทำให้การจ่ายเงินรับสวัสดิการต่างๆหยุดชะงักลงหรืออาจจะมีการจ่ายล่าช้าออกไปค่ะ เราต้องมาดูกันว่าไอ้ government shutdown ในครั้งนี้มันจะยาวนานไปกี่วัน มดก็ขอให้เขาตกลงกันได้แล้วก็เป็นบิลเป็นกฎหมายที่ออกมาแบบแฟร์ๆช่วยเหลือประชาชนได้จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข่าวความคืบหน้าอย่างไรก็จะมาอัปเดตให้ฟังเพิ่มเติม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ได้ตามสบาย ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกันขอให้ทุกคนมีวันดีๆ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย